เอโอ้ยใครกลางเต็นหน้าบ้านเนี่เอะเมาก็เมาแฮงก็แฮงหรจัดีจ no ังเลยอ่ะเช้าที่แสนสดใส นี่มันใช่จ,จุดกลางแต่เอ้ยจุดกลางเต็นที่เราฝ่ฝันอยากจะอยู่หรือเปล่าเนี่ยขอกลางเต็นที่นี่ได้ไหมคะกลางเต็นที่นี่ใช้กางได้หมคะพี่ไม่กางนะแต่พี่ขออยู่ในเต็นท์ด้วยมาสนุกด้วยกันในเต็นท์เลยไหมคะ <c oughs> <c oughs> ใครปรเิเสธก็ว่าเลยเขาขาก็นั่นนี <c> ่ <oughs> ไปสิครับไอ,อ้น,น้องเขาเชิญก่อนเลยครับ โอ,อ,อ๊ยนอนกล่นขนาดนี้สายเหนื่อยเลยไม่เหนื่อยได้ไง,งค,คัะเมื่อคืนจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้นทำไมเนียงแปลกวะอ้ะไรเนี่ย จะไปไหนล่ะคะอีกสักดอกเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยแล้วเมื่อคืนผู้หญิงสองคนไปไหนวะเนี่ยมเป็นใครเนี้ยเมื่อคืนก็พบหนูนี่แหละค่ะไม่ใช่เมื่อคืนที่ยังติดใจลิซแนลอยู่เลยอะค่ะเอาสุกเป็นอยู่เลยอะค่ะ